ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ การกาจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับนี่ครับ ปล่อยงัวกินหญ้าครับ ภาพเสียงดีบ่ครับนี่ ถ่ายเล่นไปนั่งเล่นอยู่ฮ่มไม้ครับ 097-209-8528 ครับ สุภาพฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ ถ่ายเล่นเมื่อวานมันก็ สัญญาณภาพอยากแตกจักหน่อยครับ มันแล้วแต่ตำแหน่งครับ แล้วมองก็ ชัดเจนดี นี่ครับ สาวน้อยครับนี่ 7 เดือน 8 เดือนครับ สนเข้าเราเด้อแดงเข้มเม็ดบักขามแดงจนแสบตาลูกสาวพริกแดงครับ 7,500เด้อพี่น้องส่งให้ฟรีครับนี่ ขอเป็นสายใกล้ๆบ้านครับ 097-209-8528 สุภาพฟาร์มครับร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อนี่ถ่ายเล่นไป ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เครื่องดำเครื่องโบดเด้อครับ สูงก็เมตร 10 เมตร 20แล้วล่ะครับนี่ งามครับพี่น้อง หางลามดี เครื่องดำเครื่องบดแดงจนแสบตาครับพี่น้อง กินหญ้าเล็มหญ้าดีดี สนใจก็ทักมาโทรมาเลยครับส่งให้เลยพี่น้องใกล้ๆ ครับ อยากมารับเองก็ได้ครับ นี่ แดดจัดดีแดดใหม่ดีมื้อนี้ก็ได้เบิ่งสีสันนะครับหน้ารอๆเด้อพี่น้อง ถ่ายเล่นเบิ่งว่ามุมนี้ตำแหน่งนี้สัญญาณได้บ่นี่ 7,500ครับพี่น้องครับสนใจก็ทักมาโทรมาเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ่ายเล่นไปครับพี่น้องถ่ายเล่นที่บ่ทันไปไส ถ่ายเล่นไป 097-209-8528 สุภาพฟาร์มร้อยเอ็ดครับ นี่ครับสบายสบาย เฮ็ดเองขายเองส่งเองครับแล่นเองเด้อครับบ่ได้จ้างรถผู้ใดครับนั่นล่ะ จ้างบ่ได้เหลือดอกครับ แต่แล่นเองอยู่บ่ได้ก็ยากอยู่ แทบสิบ่เหลือบ่ขายถูกส่งฟรีเด้อพี่น้องให้เข้าใจกันนำครับ คือผมส่งให้ฟรีผมบ่ได้ถามหาหลักกิโลถามหาค่ารถครับ ครับผม สนใจก็ทักมาโทรมาครับ 097-209-8528 สุภาพฟาร์มร้อยเอ็ดครับ ครับผมก็ขอขอบคุณที่รับชมครับครับจบคลิปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ